พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นที่ต้องบอกเลยว่า
ซื้อมาเก็บ
เหมือนเดิม ซื้อมา ครับ ก็คือซื้อมาให้พี่เมอร์กนั่นเองนะครับ
ใช
แต่ว่า
่
หลายปีมากแล้วนะครับมา
ใช่เพราะตอนเราซื้อมาพี่เมิร์กยังเด็กเนาะตอนนั้นน่ะ
ใช่
ตอนนั้นพี่ไม่ต่อแดงพี่ไม่ได้อะไร
ใช่นะครับ มันคืออะไรครับพี่เมอร์ก
นอนต่อแดง
นะ
คืออะไรนะ
นอนต่อแดง
นั่นคือหุ่นยนต์ตัวเลขนั่นเองนะครับเฮ้ยมันบอกว่าเป็นไดโนเสาร์นะครับ มาดูข้างหน้าก่อนนะมันมีตัวอะไรบ้างนะครับ นี่มีเยอะเลยนะ มีเป็นโอ้หลายพันเลยนะครับเนี่ย
นี่ตอนนี้จะเป็นต่อแดง
นี่มีคอยาวด้วยนะครับ มีหนามด้วย
ต่อแดง
มี
อ๋อก็คือว่า
หลายๆตัวเลย
แต่ละตัวเลขอ่ะเขาจะแปลงมาเป็นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่ แล้วหุ่นยนต์ไดโนเสาร์เนี่ยก็สามารถประกอบเป็นหุ่นตัวใหญ่ได้
อ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อนี่อ๋อเป็นตัวใหญ่ด้วยสองตัวไอตัวกลางเราต้องพูดตัวกลางได้สองตัวแล้วตัวกลางรวมกันได้ตัวใหญ่หนึ่งตัว
ตัวกลาง ใช่ครับ ใช่แล้วนี่เลย สุดยอด
คุ้มมากเลยนะเนี่ย
ไหน
ยอดครับ ซื้อมาตั้งนานแล้วครับ ไม่ได้เล่นนะครับ
ไม่เท้าเนี่ยเห็นไหม
ป๊าป๊าเป็นคนเลือกเองกับมือนะครับ
เห็นไหม
แม่นุ่นเล่นไม่เป็นของเล่นแบบเนี้ย
เนี่ย
โอเค
โอเค
อะไรลูก
มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าแต่ละตัวเลขเขาจะแปลงออกมาเป็นสายพันธุ์อะไรบ้าง
มันไม่เป็น
จ้ามานุ่นมา
ไม่ต้องนอนไม่ยาวเลย
โอ้โห
ฮะอะไรภาษาอะไรนะ
ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันแน่นนิดนึง
ได้ไหม นี่โอ้โห
ว้า เดี๋ยวนะ
นี
เดี๋ยวห่นู
ไหนตรวจสอบ
อ๋อเดี๋ยวนี่เขามีแผนมาให้
อ๋อโอเคครับ
มันเป็นตัวบทจับจีบจะห้า
โอเคครับอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนั่งดูก่อน
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนี่เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมนี่จะเป็นตัวเลขอย่างนี้นะแล้วก็มีเครื่องหมายในส่วนของคณิตศาสตร์มาให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวหนูแกะนี้ก่อนดิ
เดี๋ยวค่อยแกะทีละตัว
เดี๋ยวหนูแกะนี้ก่อนนะ
พี่เมิร์กครับเลขศูนย์ก่อนครับพี่เมิร์ก
เอาเลขหนูเลขสวย
ใช่เหรอ
แม่นุ่นว่าดีนะแบบเนี้ยเนาะสอนให้น้องๆได้รู้จักตัวเลขด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ครับ
เริ่มจากเลขศูนย์เลยแกะมาแกะมา
ครับเดี๋ยวดูตอนสาธิตก่อนนะ มันจะเป็นไง
อ่า
ดูนะ
ดูครับ
เฮ้ยแม่
ดู
มันเป็นแบบนี้เลย เนี่ยแม่จะเป็นแม่หนูมาจอนะ
เดี๋ยว
เห็นไหมมันจะมีหางดูน่ะโอ้
นี่คือ
อุ้ย
พันอะไรไม่รู้นะแต่มันคือเลขอะไรนะครับ เลขศูนย์นั่นเองนะครับ
เลขศูนย์
ไหนพี่เมิร์กพี่เมิร์กครับพี่เมิร์กให้เพื่อนๆทางบ้านดูหน่อยดิเป็นยัง
นี่
โอ้มันมีเขามีหางด้วยนะ
ไง สวยเลยเนอะใช้ได้เลย
เขามีขามีหางดูแข็งแรงนะแม่นุ่นว่าน่ะ
เดี๋ยวดู
ดูสิ
สีอะไรเนี่ยพี่เมิร์ก
สีชมพู
ชมพูกับม่วงเนาะ
อ๋อโอเค
มันผสมกันนี่นะ
ครับ
อย่างเท่เลยอ่ะ
ตัวอะไร โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเลขหนึ่งต่อเลยนะ
โอเค
นะ
เออ
เดี๋ยว
พี่เมิร์กต้องให้เพื่อนดูด้วยนะ
นี่แม่ดูนี่
แม่นุ่นช่วยแม่นุ่นช่วย
มันเป็นตัวสีส้ม
นี่นะครับแม่นุ่นกำลังช่วยพี่เมิร์กนะครับ ให้ออกมา
ขอมันเร็วมานะ
ได้ออกมาแล้วน่าจะเป็น
เดี๋ยวนะ
ทีเล็กนะนี่นะครับ
อืม
ทีเล็กพี่เมิร์กครับ พี่เมอร์กครับพี่เมอร์กให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่
นี่
เลขหนึ่งเป็นตัวอะไรนะลูก
ไดโนเสาร์
เป็นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นะครับนี่ดู
เนี่ยตัวนี้มันจำได้
เออตัวนี้มันตั้งไม่ค่อยได้
มันไม่จำเป็นเขา
โอเคอ่ะต่อไป
เดี๋ยว
โอเคเป็นเลขสองกัน
เป็นรีวิวตัวที่สองครับเลขสอง
ไม่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูดูจะมันเป็นไง
พี่เมอร์กมันออกตรงไหนอีกอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ไงพี่เมอร์กข้างล่าง ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็น
ก็เป็นไอ้ตัวนี้
นี่อันนี้เป็นเบอร์
เบอร์สอง
สอง
อ่ะพี่เมอร์
แล้วนี่เหมนี่โชยาว
นี่ ไม่ใช่คอยาวลูก
ว่ามันมีเขา
นี่มันมีหงอน
อันนี้เป็นพาราเซอร์
ด้วย
มันมีเขาข้างบน
อันนี้นะอัน
อุ้ยสวยนะตัวเนี้ย
นี้น่าจะเป็นพาราเซอร์ใช่
เขาแกะยากแต่ว่าเขาแน่นหนาเขาแกะออกมาได้เขาแน่นหนา
ไม่ใช่ เราต้องเจ็บตัวนี้
ใช่ต้องให้แม่ช่วยไปต่อไปเลขสาม
โอเคครับวางมา ต่อไปเป็น เบอร์สามครับเบอร์สาม
นะให้หนูดูก่อน อ๋อ
มา
แม่เดี๋ยวนะ แม่จะเป็นหน้าก่อนจะเป็นดาวจุดสามไหมจะเป็นอะไรเนี่ย
ระวัง โอเคได้เลย
เด็กๆน่ะเป็นนั้นน่ะ
เฮ้ยมาขยับไปที่ไหนนะ
แม่ฉันน่ะ ไม่ใช่ไอจะบินเปล่า จะบินมันจะเป็นมีปีก เป็นเนี่ยที่มันกินรถแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย
อืม
นี่มันจีต่อไอ
ให้เพื่อนๆดูหน่อยอันนี้เป็นเบอร์นะเบอร์สามเบอร์สามเป็นรูปอะไรลูก
เบอร์สาม
นกนะเป็น
ใช่
ตัวบินใช่
นกเป็นเทอราโนดอนนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ได้เป็น
เป็นรูปเป็นซีนะ
ไม่ใช่มันจะมี
<laughs> แล้วมันเป็นตัวอะไรไม่ใช่
มันจะเป็นรถ
นก
<laughs> เคไปหมายเลขสี่กัน
โอเคครับ
นี่นะ
นี่เบอร์อะไรลูก
เบอร์สี่
บสียันหนูก็ได้
เบอร์สี่ครับ
เออพี่เมย์แกะได
ลองดู
้
โอ้มันเป็นรอยตัวนี้เลย
ไหน
เนี่ยมันไม่เหมือนตอนนี้นะ
หรอ
ใช่
เดี๋ยวให้แม่นุ่นช่วยลูก
เดี๋ยวนะ
เบอร์สี่
เฮ้ย
นี่ครับอันนี้เป็นไฟคอยาวนะ
โอ้สวยเลยอ่ะ
นี่ ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย
ป๊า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 
นี่นะครับโอ้สวยงามเลยนะครับ
สวยเนาะพี่
ห้าตัวนะ ทั้งห้าตัวนะครับก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับสีม่วงนี่ดูสวยเลยเนาะเพื่อนๆดูครับนี่สีม่วงนะ
ป๊าป๊าตัวอะไรตอนนี้
ตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็น อันนี้น่าเป็นทีเล็กนะครับนี่ตั้งสวยๆเลย
แม่นุ่นชอบตัวนี้
พี่เมย์ชอบตัวนี้
อันนี้เป็นคอยาว
ตัวมันปุ๊กลุกดี
นี่นะครับคอยาวสวยงามเลย
พี่เมย์ชอบตัวนี้
แล้ว
อืม
ตามดูดอน
ก็อันนี้เป็นพาราเซอร์นะครับ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นเทอราโดดอนนะครับเป็นนกเนาะนกนี่ยืนสวยนะ
น้ำบินเลย
เท่มากอ่ะ
นี่เท่มากนะครับ
พี่เมย์ชอบเนี้ย
โอเค
เอ๊ะห่างตัวนี้เหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะนำ5ตัวนี้นะครับมาประกอบเป็นห
ไม่ แม่เราจะชอบยาว
ุ่นยนต์
ตัวกลาง
หุ่นยนต์ตัวกลางก่อนนะครับมาดูกันครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเราจะประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่กันนะครับ
ใช่ใหญ่จะพูดมาก
โอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากเราจะมีเครื่องหมายลบนะครับเครื่องหมายลบเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็เครื่องหมายหารมาช่วยนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบนั่นเอง
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวป๊าประกอบให้นะพี่มึงนะ นี่นะครับบริเวณเท้าเขาก็จะเป็นในลักษณะนี้นั่นเองนะครับ ดูนะครับต่อไปเป็นเบอร์หนึ่งนั่นไงเบอร์หนึ่ง
อืม
เบอร์หนึ่ง
นั่นคื อ raptor นะครับ
เจ็บต่อ
เบอร์หนึ่งคือ raptor
ตัวนี้เจ็บต่อหนูชอบมาก ไม่รู้ชมมาเนี่ย
เก็บหัวออกมา นี่
เอ๊ะไม่ชม
เก็บขาเลยนะครับนี่เราจะได้บริเวณเขาเรียกว่า
เอ๊ะ
บริเวณที่เราเอาไว้ต่อมาแล้วนะครับ ดู
เป็นแบบนี้
นี่ครับเห็นไหมเราได้ขาแล้วหนึ่งข้างนะครับเพื่อนๆดูโอเคครับต่อไปจะเป็นหมายเลข2นั่นเอง2นั่นคือนี่ครับ
ตัวยาว
ถูกแล้ว เอ้ยไม่ใช่เป็นพาราเซอร์นะครับเบอร์2 ป๊าหยิบผิดไปหน่อยนะครับ
ไป ครับตอนนี้ป๊าหยิบผิดครับ
พาราเซอร์นะครับนี่แกะออกมานะครับเก็บหัวลงมานะครับ
นี่ว่า
เป็นอย่างนี้นะครับในส่วนของ
มีผู้ชมนะ
ขาเก็บเข้าที่นะครับ
ป๊ามีผู้ชมไหม
โอเคทุกอย่างเนี่ยมันจะลงล็อกนะครับเพื่อนๆดูนะนี่ มันจะเข้าล็อกพอดีนะครับนะเห็นไหม
เขาจะมีล็อกของเขาเนาะ
ใช่ถูกต้องนะครับมันเขาจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับใส่ตามล็อกนั่นเองแล้วก็เสียบตรงนี้นะครับ
เอาเบอร์ไหนป๊า
นี่ครับ
ไม่เปลี่ยน
นี่ นี่นะครับนี่เห็นไหมหุ่นยนต์มาแล้วพี่เมิร์กหุ่นยนต์มา
เอาเบอร์ไหน
โอ
แล้ว
ป๊าป๊า
้
นี่คือขาของหุ่นยนต์ทั้งสองข้างนะครับดู
อ
เบอร์ไหน
ต่อไปเป็นนกนะครับเป็นเบอร์ 3
ืม โอ้พี่นกเอาพี่นก พี่นกพี่เบลหยิบพี่นก
นี่ นกเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันอย่างหนึ่งนะครับดูนะเขาต้องแยก
ค่ะ
ตัวออกมานะครับ นี่
อ๋อเขาแยกได้ด้วยอ่ะพี่เมิร์ก
นะ ใช่แยกออกมานะครับ พอแยกออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นมือให้กับหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ
อ๋อ
นี่เก็บมือเข้าไป
ดาวดูดอน
มันจะพักกลางหน่อยครับ
เขาแน่นหน่อยเนาะ
นี่แล้วเราก็เอามือขึ้นมาครับเก็บเข้าไปนี่ สวยมากเลยอ่ะนี่มาชอบจริงๆเลย ดูสินี่หุ่นยนต์ครับ
เอาตรงนี้หยิบได้
ก็จะเป็นในลักษณะนี้เหมือนกันนะครับหันไปด้านหลังเนาะ นี่นะครับโอเค ตอนนี้ถ้ากับว่าตอนนี้เราได้ข้างลำตัวนะครับพักไว้ก่อนนะครับต่อไปเราจะไปขึ้นที่ลำตัวของหุ่นยนต์เลยนะครับนั่นคือตัวนี้เลยนะครับนี่
ตัวนี้ชื่ออะไร
เบอร์ 0นั่นเองนะครับ
โอ้ใจจังเดี๋ยวที่มันตุ้ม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 
เห็นไหม นี่นะครับนี่คือด้านหน้าหุ่นยนต์นะครับหมายเลข0นั่นเองนะครับ ดูอย่างสวยเลยนะครับ เราก็เอามาประกอบนี้ครับ ปุ๊บโอเคด้านหนึ่ง ปุ๊บ นี่ทุกคนดู เพื่อนๆดูนี่ เป็นไงล่ะพี่เมิร์กสวยไหม โอ้โหงามมากเลยนะครับนี่ เนียนเลยนะครับเนียนๆเลย แล้วเราก็เอา นี่นะครับมาใส่ด้านนี้เลยครับนี่ดูครับเขาจะมีก้านอยู่นี่ทุกคน นี่ไงเราเพื่อนๆดู นี่
เอาตัวไหน
นี่ นี่นี่นี่เห็นไหมขยับแขนได้ด้วยทุกคนหุ่นยนต์สวยไหมนี่คือร่างแรกนะครับดูครับ นี่เรียบร้อยแล้ว
เขียนน้ำ
อ๋อ
นะครับได้แล้วแต่ยังไม่จบนะพี่เมิร์กยังไม่จบเพราะอะไรเขามีตัวนี้นะครับนั่นคือเบอร์4นั่นเองนะครับ คอยาวเนี่ยนะครับเขาจะเป็นตัว support นะครับที่จะไปติดอยู่ด้านหลังของตัวนี้นั่นเองนะครับดูสิเขาจะติดยังไงนะครับส่วนของเบอร์4นะครับเบอร์4เนี่ยเขาให้นี่ตามแบบเนี่ยเขาให้เราทำแบบนี้นะครับ นี่ดูนะครับนี่
จิตต้นน้ำตรงนี้
แล้วก็ไปติดทางไหนนะพี่เมิร์ก
จิตต้นน้ำจิตตรงนี้
นี่ครับไปติดข้างหลังนะเขาจะมีคีบอยู่แล้วนะครับ นี่ ไปติดเลยเขาจะดังปักขึ้นมานะครับนั่นคือเรียบร้อยแล้วดูสิ นี่เพื่อนๆดู โอ้หุ่นยนต์นะครับดูครับสวยงามมากเนอะ
ใช่
โอเคแต่ยังไม่จบนะเพื่อนๆนะนี่ต่อมาจะให้ดูอะไรอีกนะครับโอเคครับเครื่องหมายหารเนี่ยก็เราต้องถอดฝั่งนี้ออกนะครับ นี่นิดเดียวนะครับจะเสร็จแล้วพี่เมอร์ครับ
ครับ
พี่เมอร์ทำได้ไหม
ทำได้
แกะไงอ่ะนี่เดี๋ยวจะให้พี่เมอร์แกะนะครับ นี่ดูครับนั่นมา ไหนเดียว นี่ นี่นะครับนี่เลยจ้าอีกนิดนึงนี่คืออะไรนี่มันต้องมีพันท้ายด้วยนะครับนี่นะครับแล้วเขาก็มาใส่ตรงนี้เลย
เป็นมือของเขา
น้องนี่ เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว
โอ้หุ่นยนต์ตัวกลางของเราตัวแรกสวยมากเอา
สวยไหม สวยเนอะโอ้พี่เมอร์ครับสวยไหม โอ้โหสุดยอดเลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็รีวิวเฉพาะตัว
ใจมาก 1 ถึง 4
0 1 2 3 4 ไปก่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาต่อเลข6 7 8 9นั่นเองนะครับผม โอเคพี่เมอร์ครับพี่เมอร์ชอบไหม โหจัดหนักเลยนะดูนี่ครับโอ้ตัวมันเริ่มเลยนะ สวยๆนะพี่เมอร์หมุนทีนึงครับให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่ดูครับงามมากประกอบง่ายด้วยนะครับไม่ยากนะซื้อมาให้พี่เมิร์กเนี่ยตั้งหลายปีแล้วนะครับเพิ่งได้มาประกอบวันนี้นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมิร์กแล้วก็น้องเมร์กด้วยนะครับ คลิปแปลงร่างหุ่นนะครับตอนที่1ต้อง
ได้ครับ
จบแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
โอ้ย
ไปเลยไหม นี่ครับหุ่นยนต์ครับไปแล้วครับ
ผมก็